สวัสดีเจ้า วันนี้จะปามาผ่อทาวน์เฮ้าส์หลังริมพฤกษา สิบเอ็ด รังสิตคลองสาม ยี่สิบสี่ ตารางวา ต่อเติมครบ จอดรถข้างบ้านได้ในบ้านได้ เข้ามาผ่อห้องโถงโล่งกว้าง ห้องน้ำก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด ต่อไปมาดูที่ห้องครัว เฮาติดตั้งปั๊มทั้งแท็งก์น้ำใหม่ ต่อเติมครัว เคาน์เตอร์ครัวครบ พร้อมเรียบร้อย สะดวกสบายต่อการใช้สอย ต่อไปขึ้นไปผ่อชั้นที่สอง ก็จะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงบันไดโล่งกว้าง ไม่อับไม่ชื้น ต่อไปเฮาจะไปผ่อห้องน้ำ เฮาปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ เหมาะแก่การง่ายต่อการทำความสะอาด สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ เซฟตี้คัทเพื่อความปลอดภัย กันไฟช็อตไฟรั่ว ห้องโถงด้านข้าง ห้องที่สองก็โปร่งโล่งสบาย ติดถนน เฮามาผ่อห้องต่อไปเป็นมาสเตอร์เบดรูม ห้องนอนใหญ่ เหมาะแก่การพักผ่อนและมีระเบียงหน้าบ้าน จุดชมวิวได้สะดวกสบายกว้างขวาง เฮามาผ่อห้องนอนหลัง เอาไว้รับรองแขกญาติพี่น้อง เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า รีดเสื้อผ้าได้อย่างสบาย โล่งกว้าง ปลั๊กสวิตช์เฮาทำใหม่เปลี่ยนใหม่ตึงหมด ใกล้ตลาดไทยสมบูรณ์ บิ๊กซี รังสิตคลองสามนะเจ้า สวัสดีค่ะ